สวัสดีครับ วันนี้เรามาอบ อัปเดตนะครับ มาอัปเดต พ่อพันธุ์ในตำนานอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนนะครับ พี่น้อง คนเลี้ยงควายคงจะ รู้จักนะครับ หรือบางคนเข้ามาใหม่ๆ อาจจะยังไม่รู้นะครับ ตัวนี้ให้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ เจ้ากระทิงภู่ครับ กระทิงภู่นะครับ พ่อพันธุ์ในตำนานอีกตัวหนึ่งซึ่ง กระทิงภู่เนี่ยนะครับ เป็นควาย อุทัยนะครับ อุทัย ตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่ บ้านเชียงครับ อำเภอหนองหาน จังหวัด อุดรธานีครับ วันนี้ที่มาถ่ายก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ สองห้าหกแปด ครับ นี่ครับดู กระทิงภู่ ของ อ่า ข้อควายของ เมืองบ้าน <coughs> เมืองโบราณบ้านเชียงนะครับ ข้อควายเมืองโบราณบ้านเชียงของ เสี่ยไพบูลย์ครับ ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ครับเนี่ย กระทิงภู่หลายๆคนถามหา อายุน่าจะสิบปีขึ้นนะครับ คิดว่านะครับ กระทิงภู่ที่รู้ประวัติคร่าวๆนี่เป็น ลูกของใหญ่ห้างนา แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแม่มิ่มนะครับ อยู่แต่ก่อนน่าจะอยู่กับของอบต.ฤทธิ์นะครับ ปัจจุบันก็ มาอยู่ที่บ้านเชียงนะครับ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ผลงานลูกของเขาก็ มีหลายตัวนะครับ กระทิงภู่ที่มีชื่อเสียง พี่น้องก็คงจะรู้จักกันดีนะครับ นี่ครับดูดูเขา ลักษณะเขา ใหญ่มากครับ <coughs> จะเทียบให้ดู เขานี่ครับ ใหญ่ครับ เขาใหญ่เลย ดูมือครับ กับเขาหน้าเขาใหญ่ๆเลย ครับ สำหรับกระทิงภู่ นะครับ ส่วนเรื่องของน้ำเชื้อหรือเรื่องของ อ่า เปิดทับหรืออะไรนี่ ยังไม่ได้สอบถามเจ้าของนะครับ พอดี ได้โทรหาเสี่ยไพบูลย์แล้ว บอกว่า ติดธุระนะครับ ไม่ได้อยู่ก็เลย อนุญาตให้เราเข้ามาดู นะครับ เข้ามาอัปเดตให้ พี่น้องได้ดูนะครับ คือเราได้แจ้งแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของแล้วนะครับ นี่ครับกระทิงภู่แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายๆตัวนะครับ แม่พันธุ์ ที่นี่มีสองคอกนะครับ เดี๋ยวจะ ค่อยๆอัปเดตให้ดู แล้วก็จะมีพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งก็คือ เจ้ากันดั้มนะครับ อยู่ที่นี่เป็นลูกของลุงเพชรนะครับ ตอนนี้เอากระทิงภู่ก่อน นี่ครับ มากับพี่หมูโฟมครับ นี่ครับ กระทิงภู่
พ่อของทรัพย์กัลยาครับ
พ่อของทรัพย์กัลยา นี่ครับ สุดยอดนะครับ ที่หมู่โฟมนี่มีพันธุกรรมเขาอยู่ ครับผม เอาโอเคครับ เดี๋ยวยังไงอยากเพิ่มเติมอะไรค่อยสอบถามหรือคอมเมนต์มาได้ครับ